คอลัมน์ คนปลายซอย นายกของพ่อทักษิณ เอาละสิ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองซะแล้วรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เพราะครม.ทำท่าจะคลอดยาก ถ้าเดือนกันยายังไม่เรียบร้อยเงิน 122,000 ล้านที่ใช้วิธีการหางบประมาณปี 67 กู้มาแจก และที่บอกว่าจะแจกเป็นเงินสดให้กลุ่มเปราะบางคนละ 5,000 บาทภายในเดือนกันยานั้น ก็อดแจก พอรัฐบาลยังไม่คลอดนั่นแหละ ประจวบสิ้นปีงบประมาณ 67 ก็ต้องส่งเงิน 122,000 ล้านนั้นคืนคลัง รัฐบาลท้องมารก็ต้องแก้เกม ไม่รู้จะออกแต้มไหนก็จับชาวบ้านเป็นตัวประกัน จึงมีวาทกรรมประดิษฐ์เกิดขึ้นตอนนี้ว่าที่ล่าช้าเพราะรัฐธรรมนูญทำให้การตั้งรัฐบาลต้องติดหล่มจริยธรรม ประเทศเดินไปไม่ได้ ชาวบ้านจากที่จ้องตาจิกรัฐบาลเพื่อไทยก็จะหันไปจิกรัฐธรรมนูญด่าเข้มงวดจริยธรรมแทนทำให้พวกเขารอแห้งแล้วแห้งอีก เข้าตำราคนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัวเป๊ะ แทนที่จะสำรวจตัวเองว่าเอาคนประเภทไหนมาตั้งเป็นรัฐมนตรีทำให้มีปัญหาด้านจริยธรรมต้องใช้เวลาตรวจสอบนาน กลับไปโทษรัฐธรรมนูญว่ามาตรฐานจริยธรรมเป็นอุปสรรค ทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ก็ว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้นะ เพราะเขาเคยประกาศหลักการพรรคไว้ว่า ติดคนย้ายคนติดกฎหมายแก้กฎหมาย เมื่อการตั้งครม.อุ๊งอิ๊งติดปัญหากฎหมายด้านจริยธรรม จึงสอดคล้องแนวทางที่เขาทำอยู่ คือตั้งธงแก้รัฐธรรมนูญแล้วเขียนใหม่ทั้งฉบับ จากฉบับปราบโกงเป็นฉบับนักการเมือง เข้าง่ายกินง่ายอยู่ง่าย นี่เป็นเรื่องเดียวที่เพื่อไทยประชาชนเห็นตรงกัน เดินไปด้วยกัน ขับเน้นแยกกันอยู่รวมกันตีเป็นเบื้องหลังที่จริงจังเด่นชัด แต่ได้ยินนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าโผครม.นิ่งแล้ว หมายถึงรายชื่อครม.ผ่านขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติแล้วจะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายวันสองวันนี้ เมื่อผ่านทุกขั้นตอนแล้วนายกอุ๊งอิ๊งจะแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาราวๆกลางกันยา ถ้าเป็นไปตามเทอมเวลานี้ งานเร่งด่วนปฐมฤกษ์ของรัฐบาลเพื่อไทย คือเอาเงินกู้ออกแจก ล็อตแรกได้ทันภายในเดือนกันยานี้ แต่ผมดูรายชื่อครม.ตามที่เผยแพร่ ถ้าเป็นของจริงบอกได้เลย ในความเป็นรัฐบาลผสม เป็นการผสมพันธุ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ไม่เอาพรรค แต่ดึงเอากลุ่มในพรรคมาร่วมเป็นครม.เหมือนลักพาลูกสาวเข้ามาแต่งงานโดยไม่สู่ขอกับพ่อแม่เขา แบบนี้ไม่ต้องดูมาตรฐานจริยธรรม หรือรัฐธรรมนูญมาตราไหนหรอก ตาสีตาสายายมีตามาที่ไหนก็รู้ ด้วยสำนึกวิญญูชนว่า มันผิดทุกประตู ยิ่งดูรายชื่อด้วยแล้ว มีสุภาพสตรีโอปปาติกะท่านหนึ่ง ได้รับบรรจุชื่อเป็นรัฐมนตรีมาโดโด ในนามพรรค ไม่มีสสสักคน ตัวเองก็ไม่ได้เป็น เป็นแค่หัวหน้าพรรค คำถามจึงเกิดตามมาว่า เพื่อไทยจะอธิบายให้สังคมเข้าใจได้ยังไง ว่าด้วยคุณสมบัติและมาตรฐานแบบไหน ที่เอาพรรคตั้งใหม่ ตัวเดียวคนเดียว มาเป็นรัฐมนตรีว่าการ และพรรคนี้ก็ไม่ใช่หนึ่งใน 11 พรรคที่ร่วมแถลงสนับสนุนแพทองธารเป็นนายก ฉะนั้นเมื่อประกาศรายชื่อออกมา นายกอุ๊งอิ๊งเตรียมคำตอบไว้ให้ดี ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ จะเจอข้อหานำบุคคลไม่มีที่มาที่ไปมาตั้งเป็นรัฐมนตรี เพราะถูกครอบงำบงการพรรคจากคนนอกพรรค การยอมตั้งนอมินีให้เป็นรัฐมนตรีแทนคนบางคนในนามกลุ่มแทนพรรคแบบนี้ บอกได้คำเดียว นายกอุ๊งอิ๊งเหนื่อยแน่ ที่จะปลิ้นตัวออกจากข้อหาเพื่อไทยถูกครอบงำบงการ เรามองไปทางไหนก็หาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลไม่ได้เลย การเอาตัวแทนมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อหนีด่านตรวจสอบจริยธรรม เขาคนนั้นพ้น แต่คนเปิดด่านให้หนีเข้าไปเพื่อไทยอาจเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิด แล้วนายกอุ๊งอิ๊งก็จะติดด่านจริยธรรม ว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ขมำตกเก้าอี้ตามเศรษฐาไปอีกคนจนได้ การดึงกลุ่มก๊วนในพรรคอื่นมาร่วมรัฐบาล แม้จะใช้นอมินีก็เถอะ นอกจากผิดจรรยามันญาติอย่างแรงแล้ว ในความเป็นกลุ่มก๊วน ไม่มีกฎหมายใดรองรับในความถูกต้องทางนิติกรรมที่จะทำในนามพรรคร่วม นี่แค่เรื่องเดียวนะ ถ้านำคนจากพรรคที่ไม่มีสสเลย ตั้งเป็นรัฐมนตรีได้ คำถามที่จะตามมา คือพรรคร่วมรัฐบาลที่มีสส1 2 3 คน ทำไมจึงไม่ได้รับการจัดสรรในตำแหน่งรัฐมนตรีบ้างล่ะ และที่สำคัญประเด็นสะดุดตาสะดุดใจขณะนี้ เพื่อไทยเอาพรรคที่มีแค่หัวหน้าพรรคโดโดมาตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการ คนนั้นมีคุณสมบัติวิเศษอะไรล้ำเลิศกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แห่งพรรคเสรีรวมไทยที่จำเป็นต้องตั้ง โดยไม่ต้องตั้งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ทั้งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีสส1คน และทั้งเป็น1ใน11พรรคที่เพื่อไทยเชิญมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลถูกต้อง เนี่ยมันจะอีนงตุงนางกันไปหมด ตัวนายกและพรรคเพื่อไทยเจอปัญหาถูกเทวดาครอบงำแค่นี้ก็ลิงแก้แหพออยู่แล้ว มาเจอปัญหาดึงคนในพรรคเข้ามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเข้ามาอมแบบช่วยกันเลี่ยงข้อกฎหมายโดยตั้งนอมินีแทน ก็จะหนีไม่พ้นทั้งด้านจริยธรรมและด้านยอมให้คนนอกพรรคบงการสั่งการให้ตั้งคนนั้นคนนี้เป็นรัฐมนตรีอันสาธารณชนเห็นได้เป็นที่ประจักษ์เข้าอีก หนีเสือปะจระเข้ยังพอจับจระเข้แหกปากได้ แต่นี้ด่านจริยธรรมกลับเจอทั้งด่านจริยธรรมด่านรัฐธรรมนูญและด่านพรบพรรคการเมือง สงสารนายกอุ๊งอิ๊งจริงๆนะ มองทางข้างหน้าไม่เพียงตัวเองคุณพ่อนอกจากเจอด่านหินพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้ว เมื่อวานยังมีมาอีก2ด่าน พันละวันมาจากการแฉของวีรบุรุษนาแกนั่นแหละ ด่านแรกนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ มายื่นหนังสือเรื่องพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้ตรวจสอบกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เปิดข้อมูลและแชท Line ยืนยันการเข้าพบทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจขณะนอนพักรักษาตัวด้วยป่วยปางตาย ทนายอ่านว่าเรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ กระทบและสร้างความเสียหายกับกระบวนการยุติธรรมมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมอาจแปดเปื้อน กระทรวงยุติธรรมต้องสั่งตรวจสอบพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ให้ปรากฏ ว่าที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าจริงให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเอาผิดกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าพิสูจน์ทราบและเป็นเท็จ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ต้องรับโทษและถูกดำเนินคดี ถูกกระชับพื้นที่แค่นี้ก็ร้อนตูดร้อนก้นกันพออยู่แล้ว เจอนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ไปยื่นหนังสือถึงนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เขาอีก มีความประสงค์สำเนาคำสั่งรายชื่อเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เวรตรวจหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมที่มีอำนาจตรวจราชการเขตเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่เข้าเวรและตรวจเวรควบคุมดูแลนช.ทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พ.ศ. 2540 นายวัชระขอทราบผลภายใน 7 วัน เมื่ออาศัยอำนาจตามกฎหมาย นายสหการอธิบดีกรมราชทัณฑ์คงต้องเช็ดแว่นคิดหนักว่าจะหาทางออกยังไง เฮ้อ การเป็นลูกพ่อทักษิณเป็นนายกง่ายกว่าซดลอดช่อง แต่เป็นแล้วที่จะไม่ต้องเป็นเหมือนอาปู ยากกว่ามุดช่องหมาลอดเนอะ เปลวสีเงิน 3 กันยายน 2567